สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาชมการปลูกแตงในกระถางครับ เป็นวิธีการปลูกที่ง่ายมากๆเลยครับ มีพื้นที่หลังบ้านนิดหน่อยก็สามารถปลูกได้ครับ ใครอยากปลูกแตงให้มันดกแบบนี้นะครับ ชมคลิปนี้ให้จบนะครับ รับรองดกแบบนี้แน่นอนครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปชมวิธีการปลูกกันเลยครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ภาชนะที่เราใช้ปลูกนะครับ คุณผู้ชมก็จะเป็นกระถางใหญ่ ๆ ก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นถังเนี่ยก็เอามาเจาะรูแบบนี้นะครับ ใส่ดินลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของภาชนะก่อนครับ จากนั้นนะครับเรานำขวดน้ำเนี่ยมาตัดครึ่งครับ เจาะรูเล็กๆนะครับ ให้เยอะๆเลยครับ เจาะให้รอบขวดเลยนะครับ เอาตั้งไว้ตรงกลางเลยครับคุณผู้ชม จากนั้นนะครับก็ใส่ดินให้เต็มเลยครับ ขวดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เราจะทำเป็นที่ให้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยของเราก็จะเป็นพวกตระกูลผักสดผลไม้สดทั่วไปครับ เอาต้นกล้าแตงลงมาปลูกครับคุณผู้ชม ปลูกสักประมาณ 4 ต้นเนี่ยกำลังดีครับ คุณผู้ชมมีกล้วยนะครับที่มันสุกมากๆเนี่ยไม่ได้รับประทานเนี่ยก็เอามาทำเป็นปุ๋ยได้ครับ หรือแค่เปลือกมันอย่างเดียวก็ได้นะครับคุณผู้ชม หรือถ้ามีพวกมะเขือเทศเนี่ยที่ผลมันค่อนข้างสุกเละแล้วนะครับ ก็เอามาทำเป็นปุ๋ยได้เช่นกันครับรดน้ำให้เยอะๆเลยนะครับ โดยเฉพาะช่องที่เติมปุ๋ยเนี่ยนะครับรดให้มากๆเลยครับ เราจะใช้พืชสดเนี่ยไปเป็นอาหารของพืชครับ จะไม่ใส่ปุ๋ยอื่นใดๆทั้งสิ้นครับ ประมาณ 15 วันครับ เราก็จะได้ต้นประมาณไซส์นี้นะครับ ต้นเริ่มมีหนวดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำค้างให้ต้นเลื้อยกันนะครับ ค้างก็ทำง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมแค่เอาไม้มาปักนะครับทำยังไงก็ได้นะครับ ให้พืชเนี่ยมีพื้นที่ในการเลื้อยครับ ประมาณ 30 วันครับ ต้นเริ่มเลื้อยเต็มค้างเลยครับ เริ่มมีดอกออกมาให้เราเห็นเต็มเลยนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเรามีเศษพืชผักสดๆเนี่ย เราก็ใส่ลงไปในที่ให้ปุ๋ยของเราได้เลยครับ ประมาณ 60 วันนะครับคุณผู้ชมต้นเนี่ยก็จะเริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วครับ เราก็จะได้ผลผลิตดกๆแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าต้นเนี่ยมันจะดกขนาดไหนครับ คุณผู้ชมชอบเอาแตงเนี่ยไปทำเมนูอะไรกันครับ ยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เป็นวิธีปลูกแตงที่ง่ายมากๆอีกวิธีหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมเผื่อท่านใดเนี่ยมีพื้นที่น้อยนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปลองปลูกกันดูครับ เรื่องโรคแมลงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมแทบไม่ต้องไปกังวลเลยครับ เพราะว่าปลูกในกระถางปลูกในถังเนี่ยมันดูแลง่ายมากๆครับ แทบไม่มีโรคมากวนเลยครับ ที่คุณผู้ชมเห็นว่าแตงเนี่ยมันไม่ค่อยมีใบเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราตัดใบทิ้งครับ เวลาถ่ายออกมาเนี่ยมันจะได้เห็นผลผลิตชัดเจนครับ ไม่ใช่สูตรใด ๆ ทั้งสิ้นครับ ไม่ใช่สูตรตัดใบแล้วลูกดกนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ และจะไม่พลาดคลิปวิดีโอในด้านเกษตรใหม่ๆครับ สงสัยตรงไหนนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาตอบนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์